โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยกับเกม Harry Potter นะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะเป็น อี พี ที่สามในเกมนี้นะครับผมก่อนอื่นเนี่ยก็คือมีจดหมายอะไรให้เราก็ไม่รู้นะครับผมเอาเป็นว่าขอข้ามเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแล้วก็เข้าฮอกวอตส์กันเลยดีกว่าทุกคนแล้วก็แป๊บหนึ่งนะคนในรูปนี้เหมือนกับคนในหนังเรื่อง Frozen ยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนหรือว่าผมคิดไปเองมาทุกคนโอเคไม่เป็นไรและตอนนี้ก็คือเราจะมาในเนื้อหาต่อจากเดิมนะครับผมนั่นก็คือผู้หญิงที่เราเจอในคลิปที่แล้วเนี่ยที่ให้เราได้นั่งข้างๆตอนอยู่ในรถบัสอ่ะทุกคนจู่ๆเขาก็หายตัวไปในโรงเรียนนะครับในพิธีมอบหมวกผมก็ไม่เห็นเขาเราก็เลยจะไปตามหาเขากันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราขอทำการลุกกันก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนและทีนี้ก็คือเราจะออกไปดูนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้จะเป็นภารกิจไหนนะครับเดี๋ยวเราต้องขอรอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งทุกคนนี่อันนี้คือใครอ่ะอันนี้นี่มันคนที่ผมเรียกว่า Frozen เมื่อกี้นี่ว่าทุกคนตอนนี้เขาก็จะคุยกันหน่อยนะครับว่าคุณอะไรไม่รู้ผมจะขอข้ามเลยก็แล้วกันเนื่องจากคนดูน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยดูหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มาก่อนนะครับแล้วก็มาเล่นเกมนี้ตามคำขอนะครับผมพอเห็นว่ามันมาใหม่แล้วก็มีคน challenge ผมเลยว่าไม่เคยดูหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ผมจะเล่นเกมแฮร์รี่พอตเตอร์รอดไหมผมก็เลยตัดสินใจที่จะมาเล่นตามคำขอแล้วก็รับ challenge นี้มานะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผมอยากจะขอบอกกันก่อนเลยนะครับว่าเราอยู่ในรายการหนึ่งที่เราเรียกกันว่ารายการวันละเกมในมือถือของผมนะครับนั่นก็คือผมจะเอาเกมทุกเกมในมือถือของผมมาเล่นนะครับแล้วก็เกมไหนที่ไม่ชอบเนี่ยผมก็จะลบออกไปแล้วก็หาประสบการณ์อื่นๆนะครับผมแต่ว่าเราไม่ต้องห่วงนะทุกคนเกม Harry Potter จะยังอยู่นะครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคลิปนี้มียอดไลค์เกินห้าสิบไลค์นะทุกคนไม่งั้นเกมนี้ก็จะได้บินไปจากบัญชีของผมแล้วนะทุกคนโอเคครับจังหวะนี้เราก็จะขอตามหาตามภารกิจเลยก็แล้วกันเนาะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะให้เราไปไหนนะครับผมก็จะมีปุ่มนี้แล้วก็โอเคเลยทุกคนจังหวะนี้เขาก็จะคุยอะไรกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็จะมีชาร์จหรอทุกคนมันคืออะไรวะเนี่ยมันเป็นพวกพลังที่เราใช้ในการสู้แน่เลยทุกคนเขาจะให้เรากดแล้วก็เอามาใส่ในไดอารี่นะครับมันก็จะเป็นการบันทึกพลังหรอทุกคนเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะก็จะให้เราลากออกมาตรงนี้นะทุกคนแล้วก็เอามาวางตรงนี้แล้วไอ้นี่ก็เอามาวางตรงนี้อ๋อเข้าใจแล้วทุกคนก็เอามาวางไปเลยชิวๆนะครับจังหวะนี้ก็คือผมทำการ set buff set ระบบพลังของผมไปแล้วอย่างเรียบร้อยนะเมื่อกี้ลิ้นพันขออภัยด้วยนะคนดูจังหวะนี้ก็ต่อเลยนะครับเราก็จะเดินไปไหนอ่ะทุกคนเอิมตอนนี้ก็คือมันมีปุ่มนี้ทุกคนเราจะเข้าไปที่ไหนเอ่ยทุกคนมันจะมีแมตช์เหรอทุกคนจะให้เราไปสู้กับคนแล้วเหรอโอ้โหผมจะไหวไหมเนี่ยทุกคนจังหวะนี้กดสู้เลยก็แล้วกันแล้วก็ Magic Awakened ชื่อของเกมนะทุกคนจังหวะนี้ก็คือรู้สึกว่าจะมีการดวลกันนะครับแล้วก็เราจะสู้กับใครอ่ะไอคนนี้ทุกคน โอเคเลยจังหวะนี้การต่อสู้ของเราก็ใกล้จะเริ่มกันแล้วนะครับ และทีนี้ก็คือแป๊บนึงนะ ผมตื่นเต้นอ่ะทุกคนเพราะว่าเพิ่งจะสู้กับคนจริงเป็นครั้งแรกนะทุกคนจังหวะนี้คือเขาจะให้เราลากการ์ดมาวางเหรอทุกคนอันนี้คือเป็นตัวที่จะคอยกันให้เราใช่ไหมทุกคนแล้วก็อ๋อทุกคนมันจะคอยทำลายศัตรูที่จะมาขัดขวางเรานะครับผมและทีนี้ก็คือเราจะปล่อยการ์ดตัวต่อไปและไอ้นี่คืออะไรอ่ะทุกคนมันต้องปล่อยตรงนี้เราก็ปล่อยเลยผมไม่ค่อยจะรู้อะไรมากเกี่ยวกับท่าพวกนี้นะคนดูผมก็เลยจะเล่นปล่อยๆมันไปเลยนะครับผมแล้วก็โอเคเลยทุกคนจังหวะนี้ผมมาตบมัน สองสาม ทีเป็นไงทุกคนจังหวะนี้เราเริ่มจะตบตีกันแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามีปืนให้ก็จะก็จะดีกว่านี้นะทุกคนผมจะได้เอาปืนมายิงหัวมันเลยทุกคนมาจังหวะนี้ก็เล่นต่อนะครับผมอาจจะเป็นสไตล์สาย เอฟ เอฟ นิดนึงนะทุกคนมาจังหวะนี้ก็เอามาวางต่อแล้วก็รู้สึกว่าเลือดผมแทบจะไม่ลดเลยไงคนดูเพราะว่าเพราะอะไรทุกคนรู้ไหมเพราะเราเป็นมือใหม่และอันนี้มันเป็นภารกิจตามเกมนะครับผมเราเห็นแค่นี้ก็รู้กันแล้วทุกคนจังหวะนี้ก็สู้เลยแล้วก็ปล่อยพลังให้มันอะไรวะเนี่ยทุกคนมันเป็นคาถาอะไรอะทำให้มันกลายเป็นอ้วนๆเลยนะครับผมแล้วก็ชนะมาได้แล้วนะครับและคนนี้ก็น่าจะชมเชยเราและทีนี้ก็คือมีแต่คนแบบชอบผลงานของเรานะทุกคนที่ว่าไอออนจารย์มันค่อนข้างจะตึงมันเก่งไงทุกคนนี่เป็นยังไงล่ะพวกคุณไม่กลัวหรือไงฮะอะไรของมันวะเนี่ยทุกคนผมขอรีบข้ามมันเลยก็แล้วกันเอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ยใครที่มีสูตรการเล่นดีๆให้เก่งๆหรืออะไรยังไงเนี่ยเราสามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมติดเรื่องนึงมากเลยทุกคนมันน่าจะมีแบบปรับภาษาไทยได้ทุกคนและตอนนี้เขาท้าดวลใหม่นะครับโดยที่ผมอยู่กับผู้หญิงคนนี้เหรอทุกคนเขาคือใครอ่ะเป็นเพื่อนเราอ่ะทุกคนและอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็เป็นศัตรูเนศัตรูนะครับผมก็คือจะมีคนหนึ่งที่โดนเราตบไปเมื่อกี้และอีกคนหนึ่งก็จะมาช่วยเขานะครับก่อนอื่นขอสร้างตัวเขียวๆไว้กันเรากันก่อนเลยหลังจากนั้นก็ปล่อยเจ้าตัวนี่ออกมาทุกคนผมอาจจะกดมั่วบางอย่างนะเพราะผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันต้องเล่นยังไงนะครับผมจังหวะนี้ก็ปล่อยไอ้นี่ออกมาแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมมันเป็นอะไรกลมๆทำให้มันกลายเป็นอ้วนๆไปรู้สึกว่าภาพนี่คืออลังการเลยนะทุกคนปกติผมเคยเล่นเกมการ์ดอยู่เกมหนึ่งนั่นก็คือเกม Tekken Card แล้วก็เกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นเกมที่สามที่ผมเล่นนะครับผม Tekken Card นี่คือนานมากเลยนะตั้งแต่ประมาณ ห้าหก ปีก่อนเลยนะครับและเกมนี้เนี่ยก็คือเพิ่งจะมาเล่นในปัจจุบันช่วงนี้ส่วนเกม Bleach เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังแบบนานๆทีมีเข้าอยู่นะครับเมื่อกี่วันที่แล้วผมก็เพิ่งจะลงคลิปไปนะเราสามารถไปรับชมได้ในช่องของอาจารย์เกมมิ่งช่องผมนะครับทุกคนมาจังหวะนี้ก็ชนะเขาไปแล้วนะครับผมตัวพระเอกของเรานี่มันค่อนข้างจะเท่จริงๆเลยทุกคนเพราะว่าคนออกแบบของมันเนี่ยเท่กว่าไงทุกคนโอเคจังหวะนี้ก็ต่อเลยก็แล้วกันเขาก็จะคุยอะไรกันผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวขอข้าม fast forward เลยก็แล้วกันทุกคนดีล่ะจังหวะนี้เขาก็จะคุยกันของเขานะครับแล้วก็ ใครที่จะสะใครที่แบบอยากจะย่อเนื้อเรื่องแล้วมาใส่ในคอมเมนต์เนี่ย ผมจะทำการปักหมุดคอมเมนต์ของคนนั้นให้นะครับแล้วก็จะให้คอมเมนต์ของเขาอยู่บนสุดไปเลยนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่แบบรู้เนื้อหาเกมนี้เนี่ยแล้วอยากจะแบบโชว์เท่ได้เกิดในช่องของผมเนี่ยเราก็คอมเมนต์มากันเลยนะครับผมว่าเนื้อหาเกมนี้โดยรวมมันเป็นยังไงแล้วก็ผมชอบของคนไหนผมก็จะปักหมุดให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรทุกคนมาจังหวะนี้ก็โอเคครับผมและทีนี้ก็คือจะมีให้เราเลือกโหมดกันตรงนี้นะครับว่าเราเนี่ยอยากจะสู้ในโหมดไหนสู้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมโอเคเลยจังหวะนี้ขอออกกันก่อนแป๊บหนึ่งนะ ผมอยากจะดูว่ามันมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้มันคือที่ที่เราสามารถใช้ในการต่อสู้นะครับแล้วก็ยังมีที่อื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ของห้องรวมหรือว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม อันนี้คือห้องนอนเหรอทุกคน เดี๋ยวขอลองเข้าไปดูกันหน่อยสิเนี่ยทุกคนผมชอบห้องนอนมากเลยมันดูน่ารักดีนะทุกคนแบบบรรยากาศแบบนี้นี่รู้สึกอยากไปอยู่ฮอกวอตส์เลยอะทุกคนดูสิคือมันจะมีที่นอนของเรามีที่นอนของเพื่อนอีกเหรอทุกคนคือห้องนึงมันจะอยู่กันหลายคนใช่ไหมล่ะก็จะมีที่นอนเพื่อนๆอีกแต่เรารู้สึกว่าเราจะอยู่ในห้องคนเดียวเพราะเราไม่มีเพื่อนงั้นเหรอทุกคนอะคือแบบนี้มันก็เหงาสิทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วมันจะมีระบบการทำอาหารอัตโนมัติด้วยเหรอทุกคนแบบนี้ก็ดีเลยสิส่วนวิวจากหน้าต่างเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมมันจะเป็นปลาเหรอทุกคนภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่รู้สึกว่า มันคือเกมมันชัดมากเลยนะแต่นี้คือมันจะแบบโดนปรับให้เบลอๆข้างหน้านะครับมันจะเป็น ocean เหรอทุกคนไม่น่าจะใช่มั้งมันอาจจะเป็นการใช้คาถาในการทำให้เห็นภาพแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมจังหวะนี้ก็จะมีภารกิจอื่นๆมาเรื่อยๆแล้วผมก็จะอยู่กับเกมนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรากดไลค์เกินห้าสิบไลค์ถึงจะมีคลิปต่อไปของเกมนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยภายในหนึ่งเดือนเกมนี้จะบินไปจากบัญชีของผมและผมก็จะต้องไปหาประสบการณ์ใหม่นะครับผมแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับแล้วก็เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะเอาละไปแล้วบ๊ายบาย